ครับก็ตามที่ FC ขอมานะครับว่าพี่ต่าย <laughs> ช่วย เทียบให้ผมดูหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่า แต่งกับไม่แต่งอันไหนจะสวยกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวไอ้รุ่นที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูนะครับคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 Speed นั่นเอง 4 ประตูราคาเงินสดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 814,000 บาทนะครับสีขาวมี 2 สีให้เลือกนะครับก็คือสีขาวกับสีดำนั่นเองราคาสีดำจะอยู่ 821,000 บาทถ้าจำไม่ผิดนะมีจำไม่ผิดด้วย คันนี้ 814,000 ขายรถยังไงจำราคาผิดจำราคาถูกก็มีน้องๆถามมานะครับว่าพี่ต่าย เจ้าตัว Speed น่ะมีให้ดูไหมตัวแต่งกับตัวไม่แต่งอ่ะผมจะได้ตัดสินใจถูกอันนี้เราดูก่อนเลยแล้วกันนะครับพวกไฟหน้าอะไรเหมือนกันหมดนะเจ้าตัว Speed นะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวหลอด LED นั่นเองจะเป็นแสงสีขาวๆแบบที่เราเห็นเนี่ยครับแล้วก็เขามีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้อีกคันหนึ่งลืมเปิดไฟตัดหมอกเดี๋ยวไปเปิดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เหมือนกัน หัวล้านไอหัวล้าน แต่ก็ลืมนู่นเดี๋ยวก็ลืมนี่ <laughs> เฮ้ย อ่ะทีนี้เรามาดูกันคือเจ้า2ตัวเนี่ยครับน้องเขาเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยไฟหน้าเป็นแบบ Isuzu Vision Bi LED นะครับไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันแล้วก็ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับกระจังหน้าเป็นสี ดำเงานั่นเองแล้วก็เขาจะมีสติกเกอร์ตรงฝากระโปรงมาให้ตัวนี้มี FC ถามมาว่าพี่ต่ายแกะได้ไหมแกะได้นะครับเขาเป็นสติกเกอร์เฉยๆไม่ได้เป็นสี ระบบความปลอดภัยนะครับในรุ่นนี้ของเจ้าตัว X Series ที่ให้มาก็จะเป็นเจ้าตัว ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็ห้องพวกห้องโดยสารอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบ รองรับดูดซับแรงกระแทกได้ดีนะครับลดแรงกระแทกที่จะส่งไปถึงตัวผู้โดยสารนั่นเองยังไม่รวมเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับป้องกันนะในอุปกรณ์ในเชิงป้องกันก็อย่างเช่นพวกไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับไฟเลี้ยวด้านข้างไฟท้ายที่เห็นได้ชัดเจนนะครับไฟเบรกดวงที่3อะไรอย่างเงี้ยครับราคา 814,000 บาทพี่ต่ายถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเจ้าตัว X Series เนี่ยเขาจะมีชุดสเกิร์ตมาให้ด้วย อันนี้เป็นของเดิมๆนะจากโรงงานเลย นะครับถ้าเป็นตัวเดิมๆนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนั่นเองแล้วก็จุดขายของเจ้าตัว Speed นะครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตของเขา เนี่ย นะครับชุดสเกิร์ตของเจ้าตัว Speed นะครับก็จะ หุ้มเคลือบด้วย Kevlar นะครับแล้วก็เดินด้วยเส้นสีแดงนั่นเอง ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ ก็ชุดสเกิร์ตนะครับที่เราสังเกตดูก็ตั้งแต่อุ้ยทำไมพี่ต่ายเจ็บปาก <laughs> ปากเป็นสิวแล้ว <laughs> โอ้ยอ่ะก็เจ้าตัว X Series คันนี้นะครับชุดสเกิร์ตของเขาก็ตลอดทั้งคันนะครับด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ไปถึงด้านท้ายเลยทีเดียว อันนี้รถเดิมๆนะ เนี่ยยางเดิมแม็กเดิมนะครับยางเดิมแม็กเดิมก็จะเป็นเจ้าตัวยางของ Bridgestone แม็กก็จะเป็นแม็กปัดเงาขนาด 16 นิ้วสีดำเงานั่นเองอันนี้พี่ต่ายยังไม่ได้แว็กยางนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถของFC ของพี่ต่ายนั่นเองนะครับอันนี้อยู่ในเมืองนี่แหละ จองไว้ตอนแรกจองเป็นสีดำแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาว สัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเขาก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ ดันยัง มือจับของเจ้าตัว X Series นะครับเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองคันนี้นะครับยังไม่ได้ใส่พวกอุปกรณ์ตกแต่งพวกกระบะไลเนอร์ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้น ภายในเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวของพี่ต่ายก็คือวันปล่อยพี่ต่ายต้องแกะพวกถุงพวกอะไรออกไม่งั้นเดี๋ยวดูไม่สวย สำหรับใครที่ร้องขอภายในมาไม่แน่ใจว่าถ่ายให้ดูหรือยัง <laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้ด้านหลังนะ อันนี้คือรถเดิมๆเขา เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน เนี่ยล้อเดิมล้อเดิมไม่ล้นนะไม่ล้นนะ แล้วก็จุดขายนะครับที่พี่ต่ายบอกไปก็ตัว X Series เนี่ยเขาจะมีสเกิร์ตตั้งแต่หัวจรดท้ายก็คือให้อารมณ์ที่เป็นสปอร์ตมากๆเพราะว่าวัตถุประสงค์ของเขาก็คือให้ความเป็นสปอร์ตนั่นเอง ด้านข้างนะครับไม่ใช่ด้านข้างด้านท้ายดิครับก็จะมีเขาเรียกว่าเจ้าตัวสติกเกอร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series มาให้ อ่ะทีนี้เราไปดูอีกคันหนึ่งบ้างบางคนบอกว่าเฮ้ย ไอ้คันนี้เดิมๆก็สวยพอมาดูเอาคันนี้เอาลงแม็กเอาเฮ้ยสวยแล้วตัดสินใจไม่ถูก อันนี้คือต้องเลือกเอาแล้วนะว่าจะเอาแบบไหนนะ คือสวยทั้งคู่เลยเดิมๆก็สวยแล้วก็แต่งก็สวยนั่นเอง อันนี้คือความสูงเขาไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ คันที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะจัดทรง2นิ้ว หน้า2นิ้วหลัง3นิ้วนั่นเองก็ใส่สตั๊ดปรับเกลียวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน นี่ อันนี้ก็จะเป็น FC ของพี่ต่ายอยู่ลำปลายมาศนั่นเองทีนี้เรามาดูคันเจ้าตัวแต่งกันบ้างก็โอ้โหก็ต้องบอกว่า นะครับชุดสเกิร์ตเนี่ยก็เหมือนกันมากๆก็คือเป็นรุ่นเดียวกันไม่ได้มีการถอดสเกิร์ตนะครับแต่ทีนี้เจ้าตัวคันนี้นะครับเขาจะมีการจัดทรงก็ต้องบอกว่าโอ้ รักพี่สดายน้องสปอร์ตมากๆคันนี้จะมีการจัดทรงนะครับหน้า2นิ้วหลัง3นิ้วโดยด้านหน้านะครับ พี่ต่ายจะใส่สตัดปรับเกลียวให้นะครับอันนี้เราสามารถถอดได้นะถอดปุ๊บเขาก็คืนสภาพเลยด้านหลังนะครับก็จะเป็นการใส่กล่องโหลดนั่นเองอันนี้ก็คือเวลาเราถอดปุ๊บรถเขาจะคืนสภาพนั่นเองก็เหมือนกับใส่แม็กแล้วไม่โหลดนะครับคันนี้ไปทำอะไรมานี่คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวแม็ก N5 นะครับฝาครอบสีฟ้าน็อตสีน้ำเงินครอบคาลิปเปอร์สีน้ำเงินมีมาให้เรียบร้อยโดยเบอร์ยางเมื่อกี้เป็นขอบ16ใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะใช้ขอบ18นั่นเองเบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น2 4 5 4 5 18ด้านหน้าพี่ประลบสวัสดีครับผม พี่ประลบมา <laughs> นู่น ก็มี FC ถามเข้ามาว่าเขาใช้ off เท่าไหร่ไอ้ตัว off เนี่ยคือพี่ต่ายสับสนมากนะครับที่จำได้คร่าวๆก็คือยิ่ง off บวกนะครับ ล้อเขาก็จะไม่ล้น แต่ถ้า off เป็นลบนะครับล้อเขาจะล้นยิ่งลบมากยิ่งล้นมากโดยประมาณนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครรู้ใครทราบก็มาตอบนะครับแม็กด้านหน้านะครับตัวนู้นแม็กด้านหน้าจะอยู่ที่ 9.5 นิ้วด้านหลังจะอยู่ที่ 10.5 นิ้วแต่ตัว off พี่ต่ายจำไม่ได้นะครับก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นแม็กขนาด18 นิ้วโดยเบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น275 40 18นั่นเอง โอ้ก็ต้องบอกว่าตัดสินใจยากจริงนะคือแต่งเนี่ยก็โอ้โห คือพูดตรงๆอ่ะรุ่นนี้ออกมานี่เพื่อแต่งโดยเฉพาะพูดตรงๆนะเนี่ย อันนี้ล้ออันนี้ถ้าเราแต่งนะครับเขาก็จะมีการล้นนิดๆถามว่าผิดกฎหมายไหม <laughs> ผิดตั้งแต่แต่งเลย <laughs> คือแต่งก็คือลักษณะของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือเขาจะไม่ให้ล้นออกมานอกตัวรถนะครับเราไปใส่คิ้วล้อใส่อะไรก็ได้ที่ไม่ให้เขาล้นออกมานอกตัวรถนะครับ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ต้องถือว่าสวยนะครับ Mac N5 ตัวนี้ขายดีมากๆลายยางก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย อันนี้พี่ต่ายยังไม่ได้ขัดยางนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นโชว์แล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดทีเดียวเลยบางคนบอกไอ้หัวล้านแล้วทำไมแกไม่ขัดมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวขัดให้ใจเย็น <laughs> โอ้โหนี่ล้อเดิมนี่ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ชอบเลยนะครับนี่ เจ้า Mac N5 ด้านซ้ายมือส่วนเจ้าขอบ16ที่ติดรถมาก็อยู่ฝั่งขวามือสีดำเบอร์ยางเดิมก็จะใช้215 70 16นะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะเป็น245 45 18นั่นเอง ความสูงถ้าเราสังเกตดูที่สเกิร์ตด้านหน้านะครับก็ไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำเกินกันเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ไม่ล้นแหละ โอ้ก็ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ใครไม่ได้เข้ามาดูนี่พลาดแล้วพลาดแล้ว <laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปทำเอกสารเตรียมขายก่อนละกันเดี๋ยวจะเอาคันนี้ขึ้นโชว์ด้วยก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายนะครับก็รวยๆเฮงๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ